สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเจเจบอนไซนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ ต้นไม้บอนไซทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูต้นพุดผานะครับ ใบเขากำลัง เขียวเลยครับ เขียวอ่อนเลยนะครับ เพิ่งแตกใบใหม่นะครับ เพราะว่าเขาผลัดใบ ต้นพุดผานี่ก็ผลัดใบ แต่แต่ทีนี่ก็จะผลัดพร้อมกันเลยนะครับ ต้นพุดผานี่ ผิวพรรณเขาจะ สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้ทนแล้งนะครับผม ทนแล้ง เขาจะชอบอยู่ตามหินนะครับ ตามซอกหินนะครับ ซึ่งต้นนี้ผมได้มาก็คือไป ไปขุดมานะครับ ขุดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้นที่ผมขุดต้นนี้เขาจะนั่งอยู่ในหินนะครับ อยู่ในหินแล้วก็ รากเขาจะลง ลงซอกหินนะครับ ก็เลยเอาง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็จะติดง่ายนะครับ ข้อดีของ การที่เราได้ต้นไม้ในหินนะครับ บนหินก็คือจะติดเร็วนะครับ ต้นที่ขุดมา ไม่ได้นั่งอยู่ในหินก็ตายไปสองสามต้นแล้วนะครับผม นี่คือต้นที่เหลือรอดนะครับ ก็เขาจะจกป่านะครับ ส่วนมากพุดผาเนี่ยนะครับ เขาจะมายังไงอย่างนั้นนะครับ ส่วนมาก ไม้เนื้อแข็งครับ ไม้นี่แข็งมากครับผม บางท่านก็ว่าเป็นเทียนทะเล เลยทีเดียวนะครับ เทียนทะเลอีสานเลยก็ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ โคนคู่นะครับผม ผิวพรรณลวดลายเขาจะ สวยงามนะครับ จะมาแบบธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรเขานะครับ กิ่งก้าน สวยงามครับผม สองต้นนี้สวยงามมากเลยครับ ก็เอามาฝากกันครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม